วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนึ่งในโครงการที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานที่สุดโครงการหนึ่งของลาวเลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือทางรถไฟสายใหม่ ที่จะเชื่อมเมืองหลวงอย่างเวียงจันทน์ให้ไปถึงทะเลได้โดยตรงผ่านเวียดนาม คือโครงการนี้มันไม่ใช่แค่การก่อสร้างนะครับ แต่มันคือการพลิกโฉมอนาคตทางเศรษฐกิจของทั้งประเทศเลยทีเดียว เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า ถ้าการเดินทางที่เคยใช้เวลาหลาย ๆ ชั่วโมงเนี่ยจู่ๆมันก็ถูกหั่นลงไปเหลือแค่ครึ่งเดียว มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับประเทศลาวแล้วคำตอบของคำถามนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวกสบายนะ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์เลยแหละครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ผลกระทบแรกที่เห็นภาพได้ชัดที่สุดกันก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของเวลาในการเดินทาง ที่ต้องบอกว่าจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ลองมาดูตัวเลขกันชัดๆครับ ใช่แล้วครับ 50%นี่คือเวลาเดินทางที่จะหายวับไปเลยนะครับสำหรับการเดินทางระหว่างเมืองหลวงอย่างเวียงจันทน์กับแขวงคำม่วน ลองนึกภาพตามนะครับ การเดินทางที่เคยใช้เวลาเกือบทั้งวัน ถูกย่นย่อลงมาเหลือแค่ครึ่งเดียว โอ้โห นี่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่แบบสัมผัสได้ทันทีเลย แล้วไอ้การประหยัดเวลาได้มหาศาลขนาดนี้เนี่ย มันไม่ได้จบแค่ว่าเราเดินทางสะดวกขึ้นนะ แต่มันส่งผลกระทบเป็นทอดๆเหมือนโดมิโนเลยครับ คิดดูสิครับ การท่องเที่ยวในประเทศก็จะคึกคักขึ้น คนจะสามารถเข้าถึงโรงพยาบาลดีๆ หรือโรงเรียนได้ง่ายกว่าเดิม และท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ตลอดแนวเส้นทางรถไฟสายนี้ ก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เอาล่ะครับ พอการเดินทางของคนเปลี่ยนไป แน่นอนว่าภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วย ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่ารถไฟสายนี้จะกลายเป็นเครื่องยนต์ที่มาขับเคลื่อนเศรษฐกิจของลาวได้ยังไงบ้าง ถ้าเปรียบทางรถไฟสายนี้เป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ ตัวขับเคลื่อนหลักๆ เลยคือส่วนที่ใหญ่ที่สุดนี่เลยครับ การเติบโตทางการค้าซึ่งกินสัดส่วนไปถึง 40%ตามมาด้วยการดึงดูดการลงทุนใหม่ๆ การสร้างงาน และก็จะมีการเกิดธุรกิจใหม่ๆ ที่จะตามมาอีกเป็นพรวนเลย เอ๊ะแล้วกลไกของมันเป็นยังไงล่ะ คือประเด็นสำคัญที่สุดเลยนะ รถไฟสายนี้จะเข้ามาช่วยลดต้นทุนโลจิสติกแบบมหาศาลเลยครับ นั่นหมายความว่าสินค้าเกษตร สินค้าอุตสาหกรรมของลาวเนี่ยจะสามารถแข่งขันกับคนอื่นในตลาดโลกได้ดีขึ้น แล้วมันก็จะสร้างงานเยอะมากๆตั้งแต่ตอนก่อสร้าง ไปจนถึงธุรกิจบริการต่างๆ ที่จะผุดขึ้นมาหลังเปิดใช้ และแน่นอนครับ พอมีโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ขนาดนี้ นักลงทุนทั้งในและต่างประเทศก็ต้องจับตามองเป็นธรรมดา ทีนี้เรามาซูมเอามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกครับ เพราะความสำคัญของรถไฟสายนี้เนี่ยมันไม่ได้จบอยู่แค่ในประเทศลาวนะ แต่มันกำลังจะเปลี่ยนบทบาทของลาวบนแผนที่ของทั้งภูมิภาคนี้ไปเลยครับ นี่แหละครับคือความท้าทายพื้นฐานทางภูมิศาสตร์ที่มันเหมือนเป็นข้อจำกัดที่ล็อกศักยภาพทางเศรษฐกิจของลาวมานานแสนนาน การเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มันหมายถึงต้นทุนการขนส่งที่สูงลิ่วทำให้เสียเปรียบในการแข่งขันมาโดยตลอด และนี่คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยครับ จากประเทศที่เคยถูกล็อกด้วยผืนดิน หรือที่เรียกว่า landlock กำลังจะกลายมาเป็นประเทศที่เชื่อมโยงโลกด้วยผืนดินหรือ land link คือรถไฟสายนี้มันเหมือนเป็นกุญแจที่มาทลายกำแพงทางภูมิศาสตร์ เชื่อมลาวเข้ากับท่าเรือน้ำลึกของเวียดนามโดยตรง มันคือการปลดล็อกศักยภาพทางเศรษฐกิจที่ถูกจำกัดมานานหลายสิบปีเลยนะครับ การเชื่อมโยงครั้งนี้เนี่ยนะครับจะเปลี่ยนตำแหน่งของลาวในแผนที่การค้าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปแบบพลิกฝ่ามือเลย มันหมายถึงอะไรบ้าง ก็คือการเข้าถึงตลาดโลกได้โดยตรงผ่านท่าเรือเวียดนาม การกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายรถไฟอาเซียนที่ใหญ่ขึ้น และที่สำคัญนะ มันยังเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์หลักในการขนส่งทรัพยากรธรรมชาติของประเทศอีกด้วย แต่แน่นอนครับ โครงการใหญ่ระดับนี้ เส้นทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกครับ มันเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ลาวเองก็มีพิมพ์เขียวที่ชัดเจนมากๆสำหรับอนาคตของเส้นทางสายนี้ คือต้องยอมรับตรงๆเลยว่านี่ไม่ใช่งานง่ายๆ ด้วยสภาพภูมิประเทศของลาวที่เป็นภูเขาสูงซะส่วนใหญ่ แค่คิดก็รู้แล้วว่าต้องใช้วิศวกรรมขั้นสูงขนาดไหน ยังไม่นับเรื่องต้นทุนที่มหาศาล และที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือการจัดการผลกระทบที่จะเกิดกับสิ่งแวดล้อมและชุมชนโดยรอบครับ ก็เพราะความท้าทายมันเยอะขนาดนี้แหละครับ รัฐบาลลาวเลยไม่ได้ผลีผลาม แต่มีการวางแผนทุกอย่างอย่างเป็นระบบเลย เริ่มตั้งแต่การศึกษาความเป็นไปได้ในทุกๆ แง่มุม จากนั้นก็มาวิเคราะห์อย่างละเอียดว่ามันจะคุ้มค่าแค่ไหน และที่ขาดไม่ได้เลยคือการเจรจากับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้แน่ใจว่าโครงการนี้จะเกิดประโยชน์สูงสุด และมีปัญหาน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และนี่ก็คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จได้ครับ ข้อแรกเลยคือการทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเพื่อให้ได้มาตรฐานระดับโลก ข้อต่อมาคือการรับฟังเสียงของชุมชนและสร้างงานให้คนในพื้นที่ และก็ต้องใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง สุดท้ายคือการวางแผนบำรุงรักษาเพื่อความยั่งยืนในระยะยาวด้วย คำกล่าวนี้ผมว่ามันสรุปเป้าหมายสูงสุดของโครงการนี้ได้ดีมากมาเลยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่การสร้างทางรถไฟเฉยๆอะแต่มันคือการสร้างอนาคตของชาติที่เชื่อมโยงถึงกัน เติบโตไปด้วยกันกับเพื่อนบ้านอย่างยั่งยืน สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่า เมื่อโครงการนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว มันจะเป็นเพียงแค่เส้นทางคมนาคมธรรมดาธรรมดาที่ใช้ขนส่งสินค้าและผู้คน หรือมันจะกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่เส้นใหม่ ที่หล่อเลี้ยงทั้งเศรษฐกิจ สังคมและอนาคตทั้งหมดของประเทศลาวกันแน่